ใช่ไหม
อืม
โอ้อาจารย์ว่ามาสินะ ว่ามาสิ
<laughs> ครับ
ออกมามาเข้าห้องฉี่เดิน แรงกว่าอาจารย์ว่าอ้าวมันมันมันเราของจริงเนี่ยเราทำเราจริงเนี่ย
<laughs> ครับ จริงครับ
ผมซื้อขายหนังฮ่องกงทำไมผมไม่รู้นิสัยพวกท่าน
ครับครับ
ใช่ไหมอาจารย์ไม่ไม่อาจารย์อ่านตำราผมซื้อของจริงเนี่ย
จริงครับ <laughs> ครับ
มันจับมือคุณพวกนี้แล้วนั้นให้ราคาสูงกว่ามันขายนะแล้ว
อ
มันมีคุณธรรมจริยธรรมอ่ะ
ืม ครับ
ใช่ไหม ผมซื้อขายของจริงนี่
ครับผม
คืนนี้กินนะคืนนี้ปิดดีลละดีลละ
ครับ
จับมือกันละเมากลับโรงแรมแล้วพรุ่งนี้ไม่ให้ sorry เจ้านั้น
ครับ
พวกเราคนไทยเราจะไม่ทำคนจีนเราจะไม่ทำ
ครับผม
ใช่ไหมจนมีประโยคนึงว่าไอ้กุ้ยฮ่องกง
อืม
จนฉายาแต่ญี่ปุ่นจะไม่เป็น
ครับผม
yes นิรุซังคือนี่จบ
จบ
อ่ะนี่เราพูดได้เต็มปากเพราะเราเจอไง
ครับผม
ใช่ไหมผมซื้อขายหนังอาจารย์เคยซื้อทำธุรกิจกับฮ่องกงหรือเปล่าเออจริงนะ
<laughs> ครับ
อ่าเดี๋ยวขึ้นไปเลคเชอร์ไป
อืมดีจัง
ไปไปไปว่าพอดีอาไปเรียนปกเกล้า
ครับผม
พอปกเกล้าเสร็จแล้วก็บอกว่าเอ้ยมีหลักสูตรนวัตกรรมที่รังสิตระดับปริญญาโทสอนเรื่องคุณธรรมจริยธรรมอยากไปเอาเรื่องพวกนี้
อืมครับ
เราไปเรียนด้านคุณธรรมคือไปขัดเกลา
ครับผม
คือไม่งั้นเราจะคิดแต่ตัวเงิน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 
ครับ
อย่างน้อยทำให้อามองอีกมิติมิติด้าน สังคม
ครับผมอืมครับ
นะคือคือคือ คือ มองว่าเฮ้ยเราก็ต้องดูแล ลูกของสังคมเหมือนกัน
สังคม อืมดีจัง
ถึงเริ่มมาทำรายการประเภทความรู้ข้อคิด
แล้วคุณอาแบบมองแบบว่าใน อนาคตของแบบ เอาเป็นเอาเป็นว่าวัยรุ่นแล้วกันนะวัยรุ่นของในรุ่นไทยเนี่ยคุณมาว่ามองว่า
ครับ
มันมันเป็นเป็นยังไงบ้างในถ้าเกิดในต่อต่อไปนะครับ
คือ
เด็กๆสมัยเนี้ยครับ
อ่าโอเคมองมวลรวมหรือว่าไม่แยกเป็น segment นะ
ไม่ไม่ไม่แย่ครับเอารวมๆครับ
พูดถึงวิทยาการดีกว่าสมัยก่อน
ครับผม
นะดีสมัยก่อนเมื่อเพราะว่าเดี๋ยวนี้เครื่องไม้เครื่องมือและโลกมัน
ครับ
globalize
ครับผม
การเรียนรู้อะไรมันไม่ห่างกันมาตรฐานการศึกษาการรับรู้
มันเร็ว ครับ
knowledge based society ไม่ได้ห่างกันมาก
อืมครับผม
คนไทยก็ alert หรือว่าตื่นตัวระดับปานกลางนะนะ
นั่น <laughs> ครับ
นี่นี่ถือว่ายังยังยังอยู่ใช้ได้การเรียนรู้อะไรใช้ได้
ครับผม
แต่ ความเป็น ปัจเจกชนหรือว่าคือว่า พูดง่าย คือ สนใจเรื่องเรื่องสังคมส่วนรวมน้อย
อื
สนใจเรื่องส่วนตัวปัจเจกบุคคลปัจเจกชน
ม ครับ มาครับ
นะซึ่งนี่เป็นธรรมชาติของวัยรุ่น
อืมครับ
นะแต่ว่า คือวัยรุ่นนี่ สมัยนี้สนใจการเมืองน้อยมากถ้าเทียบกับรุ่นสิบสี่ตุลาหรือว่า
จริงครับจริงครับ
ซึ่งเขาจะต่อไปจะเป็นมันสมองของประเทศชาติ
ครับ
นะคือคือคือเขาสนใจเรื่องเหล่านี้น้อยไปหน่อย เพราะสังคมเราปากกัดตีนถีบสอนให้เกิดการแข่งแย่งแข่งขัน
ครับผม
มันสะสมมาตลอด
ครับ
ใช่ไหม
จริงครับ
มันก็ต้องเอาไม่ต้องว่าเนี่ย อ่ะ โจยังดีพ่อแม่ยังพาเข้าวัดเพื่อว่าให้มีจิตสาธารณะ
ครับ ครับ
ให้มีจิตใจสาธารณะแผ่ส่วนกุศล
ให้คนอื่นครับผม
มีส่วน นี่เป็นวิชาที่ต้องเรียน ไม่ใช่แข่งแย่งเอาดีเรารวยกว่าเขาเหนือกว่าเขาอะไรอย่างนี้
จริงครับจริงครับ
ใช่ไหม
ฮะ
เหมือนลูกอาไม่มีปัญญาไม่มีจิตไม่ไม่มีโอกาสทำบอกเฮ้ยในจอทีวียังพูดได้
ครับ
อยู่พูดด้วยความจริงใจน้องๆครับเป็นคนดีนะครับห่างไกลยาเสพติดนะครับ
ครับ ครับผม
นี่ก็ถือว่าเป็นการทำทาน
อืมจริงครับ
หรือว่าทำบุญทำทานบอกเฮ้ยอยู่ให้เลย ฝึกเขาฝึก give and take ไม่ใช่ take only take ไม่มี give
ครับ
นะเราต้องการสอนคือ สังคมมันสอน มุ่งมั่นสอนคนให้ ชิงดีชิงเด่นเอาเก่งเขาว่า
ครับผม
ขาดความดีขาดเรื่องคุณธรรมจริยธรรมอะไร
ครับผม ครับผม
มากไปหน่อยถ้าตามความคิดอาว่านะ
ด้วยด้วยกรอบการเรียนด้วยมั้งครับด้วยกรอบการเรียน
อ่าด้วยกรอบการเรียนแล้วก็ สังของสังคม
สังคมมันเป็น
วิธีคิดแล้วมันบีบบีบ
ทุนนิยมเลยครับด้วยทุนนิยม
นี่มีส่วนทุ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 นนิยมนี่มีส่วน
ครับผม ครับผม
ขาดภูมิคุ้มกันโดนโดมิเนตโดย
ฮะ
โดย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 ระบบโดยบริโภคนิยมวัตถุนิยม
เลยสังคม ครับผม
นะถ้าถ้าพูดจริงไม่จริงอ่ะของพวกนี้อะไรมันมัน
<laughs>
ใช่ไหมฮะมัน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 มีส่วน
ครับผม ครับ
คือ ค่าสรุป พูดง่าย วัยรุ่นเรายังไม่ smart นะคำว่า smart ไม่ใช่ไม่ใช่เก่งอย่างเดียวมันทุกทุกทุกด้านมันต้อง smart กว่านี้
ครับครับผม ครับผม
ใช่ไหมฮะมันมันต้องครบครบ
ครบเครื่อง
ครบทุกรูปแบบ เอ
<laughs> ครับ
อ ทั้งดีทั้งเก่ง
ครับ
นะผมผมให้คำว่า smart ที่นี่ทำ
แล้ว แล้วคุณอามแบบอยากฝากอะไรให้กับคนเด็กๆรุ่นคนรุ่นใหม่อะครับที่จะแบบอยากที่อยากทำ
คือคือนี่ฮะที่เนี่ยคือคือ
ธุรกิจอะไรเงี้ย
อยากทำธุรกิจนะคือ
คือคนอยากแบบอยากให้คนรุ่นใหม่เป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
โอเคถ้าพูดสั้นๆนอกจากเก่งแล้วต้องดีด้วย
ครับ อืม อืมครับ
นะ
ครับ
เก่ง คือหมายถึงว่ามีความรู้
ครับ
ความรู้วิชาชีพวิชาการด้านวิศวะด้านสถาปัตย์ด้านแมเนจเมนต์
ครับ
นี่คือความรู้
ครับ
และขอให้มีปัญญาด้วย
ครับ
ปัญญามีสติปัญญารู้จักพัฒนาตัวตนเอง
รู้จักพัฒนาตัวเอง
พัฒนาจิตใจ
ครับ
ให้เป็นคนมีคุณธรรมและจริยธรรม
ครับ
นะ ความรู้กับปัญญาอาแยกกัน
ครับครับ
ขอให้มีทั้งความรู้มีทั้งปัญญา
ปัญญา
มีทั้งเก่งแล้วก็ดี
ครับ อืม
ชัดเจนนะ
ครับชัดเจนมากโอเค
แล้ว บัวไปบัวมาชัดเจนนะจะได้สรุปไป
ครับ ดีดีจังเลยครับ
เหรอ
ขอบคุณมากครับ
โอ้ยินดียินดีใช่ไหมคืออยากมีความรู้เดียว